ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ mutoday โดยผมอาจารย์ภูมิการันตี รวยด้วยเลขนะครับ คลิปนี้เหมือนเช่นเคยครับ ที่จะมาออก เอ่อแนวทางหรือตี ตีเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขนะครับ ในคลิปนี้ก็จะรวมทั้งหวยฮานอย แล้วก็หวยลาวรวมอยู่ใน คลิปนี้เลยจะได้ไม่ต้องทำเป็นสองคลิปเหมือนที่ผ่านมานะครับฉะนั้นวันนี้เป็นวันดีอีกหนึ่งวันตรงกับวันจันทร์นะครับที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับถือว่าเป็นวันดีเลยตรงกับแรม สิบสอง ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีฉลู ฉะนั้นวันนี้ผมก็จะรวบเลยนะครับทั้งหวยลาวแล้วก็หวยฮานอยแต่เรามาเริ่มที่หวยฮานอยก่อนนะครับ ก่อนที่จะฟังคลิปต่อไปก็ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าปกติผมจะให้ เลขหรือแนวทางเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนไว้กับหวยฮานอยอยู่แค่สามเวลานี้เท่านั้นก็คือหวยฮานอยพิเศษที่จะออกในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ หวยฮานอยปกติที่จะออกในช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบ แล้วก็หวยฮานอย วี ไอ พี ที่จะออกในช่วง สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นะครับฉะนั้นหวยฮานอยในเวลาอื่นๆก็จะไม่เอาเข้ามาร่วมกับตัวเลขที่ผมให้ไว้เพราะอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันได้ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นวันนี้เรามาดูว่าหวยฮานอยเลขเด่นเลขรองแล้วก็เลขท้ายสองตัวอีกแปดคู่วันนี้จะเป็นเลขอะไรอันดับแรกก็คือเลขเด่นนะครับที่ผมเห็นในวันนี้สำหรับหวยฮานอยเอาไปลงทุนในหวยฮานอยสามเวลานี้ได้เลยก็คือเลขเจ็ดถือว่าวันนี้เลขเจ็ดนะครับมีความโดดเด่นอย่างมากโอกาสที่เลขเจ็ดจะออกในวันนี้สำหรับหวยฮานอยเชื่อว่ามาแรงอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่เราก็ไม่ควรที่จะมองข้ามนะครับเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้ เผื่อว่าเลขเด่นไม่ออกไปออกเลขรอง เลขรองในวันนี้ผมก็มีเลขก็คือเลขหกหรือดาวพระศุกร์นั่นเอง ถือว่าเลขหกในวันนี้สำหรับหวยฮานอย โอกาสที่เลขนี้จะออกเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นเลขเด่นเลขรองที่ผมอยากจะขอย้ำสำหรับหวยฮานอยคือเลขเจ็ดแล้วก็หกย้ำนะครับเจ็ดแล้วก็หก ผมก็ยังมีเลขท้ายสองตัวอีกแปดคู่ใหญ่ๆฉะนั้นเรามาดูว่าเลขท้ายสองตัวแปดคู่นี้จะเป็นเลขอะไรอันดับแรกก็คือเลขเจ็ดหก เจ็ดหกถือว่าเป็นคู่ทุกข์คู่โศกในดวงชะตาใครมีเลขนี้ก็จะเหนื่อยกับเรื่องการเงินและความรักนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขสองเจ็ด สองเจ็ดใครมีเลขคู่นี้ก็จะเป็นคู่พลัดพรากก็ไม่ค่อยจะดีนักในดวงชะตานะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขแปดเจ็ด แปดเจ็ดเลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีมิตรคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เลขคู่ตัวต่อมาคือเลขหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดเลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ธาตุไฟจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะรวดเร็วฉับไวเลยทีเดียวนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขหกแปด หกแปดเลขคู่นี้เป็นคนคิด วางแผนอย่างแยบยลเลยทีเดียวนะครับหาตัวจับยากเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขศูนย์หก ศูนย์หกเป็นเลขที่คิด และวางแผนในเรื่องที่ไม่ค่อยอยากจะบอกกล่าวให้กับคนรอบข้างได้รู้หรือในเรื่องของความคิดว่าคิดอย่างไรนะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขสองหก สองหกเลขคู่นี้จะเป็นเลขที่มีเสน่ห์กับคนทั่วไปใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบนะครับแล้วก็เลขคู่ตัวสุดท้ายคือเลขหกหนึ่ง หกหนึ่งเป็นคู่สมพลแปลว่ามีความสามารถแต่ก็จะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้อะไรมาสักเรื่องหนึ่งฉะนั้นเลขเด่นทั้งแปดคู่รวมทั้งเลข รองแล้วก็เลขที่เป็นความโดดเด่นนะครับทั้งสิบชุดในวันนี้ มีโอกาสที่จะออกหวยฮานอยในสามเวลานี้ฉะนั้นท่านเอาไปจิ้มเอาไปเลือกเอาไปเล่นเอาไปวิ่งนะครับหรือวิ่งบนวิ่งล่างก็แล้วแต่ก็มีโอกาสเลขเหล่านี้จะออกเชื่อว่าตามสถิติที่ผมได้วิเคราะห์ไว้มีโอกาสเป็นไปได้ฉะนั้นเรามาวิเคราะห์หวยลาวกันต่อเลยทีเดียวนะครับหวยลาวก็เหมือนเช่นเคยครับที่ผมจะได้วิเคราะห์หวยลาวไว้เพียงแค่สามเวลานี้เท่านั้น เวลาอื่นไม่รวมนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเลขอาจจะเกิดการคลาดเคลื่อนกันได้หวยลาวที่ผมอยากจะให้ไว้ก็คือหวยลาวสตาร์ที่ออกในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีหวยลาวพัฒนาหรือหวยลาวสามัคคีที่จะออกในช่วงสองทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็หวยลาว วี ไอ พี นะครับที่จะออกในช่วงสามทุ่มครึ่งฉะนั้นหวยลาวทั้งสามเวลานี้ผมได้วิเคราะห์แล้วก็ตัวเลข รวมทั้งการคำนวณในเรื่องของฤกษ์ยามต่างๆ ก็สามารถที่จะออกเลขเด่นเลขรองแล้วก็เลขท้ายสองตัวให้ท่านได้เอาไปลงทุน ฉะนั้นวันนี้เรามาดูว่าเลขเด่นของหวยลาวคือเลขอะไร อันดับแรกก็คือเลขสองหรือดาวจันทร์นั่นเอง ในวันนี้ตรงกับวันจันทร์ด้วย ฉะนั้นดาวจันทร์สำหรับวันนี้สำหรับหวยลาว โอกาสที่เลขนี้จะออกเชื่อว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงครับ แล้วก็เลขตัวรองตัวต่อมาสำหรับหวยลาวก็คือเลขแปดหรือดาวราหู วันนี้ราหูจะอมจันทร์หรือจันทร์จะทับราหูมีโอกาสเป็นไปได้ ฉะนั้นราหูหรือเลขแปดในวันนี้ก็ไม่ควรมองข้ามโดยเด็ดขาด ฉะนั้นเลขเด่นเลขรองทั้งสองตัวสำหรับหวยลาวก็คือเลขสองแล้วก็เลขแปดย้ำนะครับ เลขสองแล้วก็เลขแปด ผมยังมีเลขท้ายสองตัวให้ท่านอีกประมาณแปดคู่ใหญ่ๆฉะนั้นเรามาดูว่าเลขท้ายสองตัวแปดคู่นี้มีเลขอะไรบ้าง อันดับแรกก็คือเลขสอง สาม สอง สาม ถือว่าเป็นคู่ชู้นะครับ ใครมีเลขนี้ก็จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาพัวพันตลอดเวลา เลขคู่ตัวต่อมาคือเลขหก สอง หก สอง เลขคู่นี้ถือว่าเป็นเลขที่มีเสน่ห์กับคนทั่วๆไปนะครับ เลขคู่ตัวต่อมาคือเลขสอง สี่ สอง สี่ ถือว่าเป็นคู่มิตรนะครับผลรวมก็ดีด้วย จะเกี่ยวพันกับการเงินและความรัก หรือจะมีคนคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลา เลขคู่ตัวต่อมาคือเลขเจ็ด สอง เจ็ด สอง ถือว่าเป็นคู่พลัดพราก ใครมีเลขนี้ก็จะสูญเสียในสิ่งสิ่งนั้นในเรื่องเรื่องนั้นนะครับ เลขคู่ตัวต่อมาคือเลขแปด ห้า แปด ห้า เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่คดีความต่างๆ ใครมีเลขนี้ก็จะมีเกณฑ์ขึ้นลงขึ้นศาลตลอดเวลานะครับเลขคู่ตัวต่อมาคือเลขสาม แปด สาม แปด เลขคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ธาตุลม จะทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะไหลลื่นตลอดเวลานะครับ เลขคู่ตัวต่อมาคือเลขแปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เลขคู่นี้เป็นคนที่ทำงานด้านต่างประเทศหรือทำงานด้านอบายมุขต่างๆก็จะดีมากเลยทีเดียว แล้วก็เลขคู่ตัวสุดท้ายคือเลขหก แปด หก แปด เป็นคนที่คิดทำอะไรก็แล้วแต่วางแผนอย่างแยบยลฉะนั้นเลขท้ายสองตัวแปดคู่รวมเลขเด่นเลขรองเป็นสิบชุดในวันนี้สำหรับหวยลาว โอกาสที่เลขในวันนี้จะออกเชื่อว่ามีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ แต่ถ้าท่านฟังคลิปของผมแล้ว อยากจะเรียน อยากจะให้ผมสอนก็ติดต่อผมมาได้เลย แต่ถ้าท่านไม่ชอบเรียนไม่ชอบเอ่อที่จะถูกให้สอนอยากจะได้หนังสือเอาไว้เป็นไกด์ไลน์ในการเล่นในการแทงในแต่ละวันทั้งเดือนแต่ละประเภทผมก็จะสามารถทำออกมาให้ท่านได้เลย แต่ถ้าท่านไม่ชอบเรียนไม่ชอบอ่าน แต่อยากให้ผมส่งโพยให้ท่านส่วนตัวนะครับในไลน์ส่วนตัวเลยก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องเอ่อเข้ากลุ่มใดๆเลยนะครับทั้งสามเรื่องสามเหตุผลนี้มีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่ท่านสามารถเอาตัวเลขของผมไปเป็นแนวทางไปลงทุนมีกำไรกำไรเข้ากระเป๋ารับทรัพย์กันทุกๆวันแน่นอนเลยทีเดียวเพราะสถิติที่ผมได้วิเคราะห์ไว้อย่างยาวนานมีโอกาสที่จะเข้าเป้าประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวฉะนั้นคลิปนี้ถ้าท่านโอเคก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แต่ถ้าท่านอยากจะติดต่อโดยผมโดยตรงก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ของผมนะครับหมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ สาม สี่ สี่ หนึ่ง หก หรือติดต่อที่เพจของผมคือเพจอาจารย์ภูมิรวยด้วยเลขนะครับก่อนจะจบนะครับก็ขอทิ้งท้ายไว้หน่อยหนึ่งว่าการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนก็จะต้องมีข้อมูลแล้วก็มีไกด์ไลน์เบื้องต้นเพื่อจะได้ลงทุนในเรื่องเรื่องนั้นแล้วก็จะไม่ได้ขาดทุนหรือไม่ได้เสียโอกาสเสียเปรียบฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีทรัพย์กันเข้ากระเป๋าทุกๆวันและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ